สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานชาแนล พบกับผมบ่าวต่ายเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวต่ายสิพามาเบิ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวสวนฝรั่งบ่ควรที่จะมองข้ามนะครับ เบิ่งลูกฝรั่งลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเผยให้เบิ่งว่ามันปัญหามันเป็นจังใดนะครับเนาะ สังเกตลูกกะ รู้สึกว่าสิงามดีอยู่เลยเนาะ อันนี้เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับเด้อ ผมจะเผยให้เบิ่งว่าความ เบิ่งครับ งาม งามไร้ที่ติ กำลังหวานกำลังกรอบนะครับรุ่นนี้ แต่ว่า หารู้ไหมว่ามันมีปัญหาซ่อนอยู่ นะครับ ปัญหานี้บ่าวต่ายก็ยัง เพิ่งประสบเจอในปีนี้นะครับเนาะ คู่ปีผ่านมาก็ ยังบ่เคยได้ ประสบเจอกับปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวต่ายสิหา แนวทางและก็วิธีการที่จะ มา ลดปัญหาตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเห็นบ่ครับ ผิวงามบ่มีที่ติครับ ปัญหาตัวนี้บ่แม่นว่าเป็น เพลี้ย หรือว่าบ่แม่นเกิดจากแมลงนะครับ แต่เกิดจากสัตว์ สัตว์หากินกลางคืนครับ เป็นสัตว์ปีก มันเป็นนี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ดูผิวเผินนี่สวยงามนะครับ หน่วยใหญ่เด้อครับนี่ ประมาณ 4 ขีด 5 ขีดเลยครับตัวนี้ ลูกนี้ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับเนาะ แซ่บหวานกรอบ แต่ว่าพลิกออกมาอีกด้านหนึ่งนี่ครับ ปัญหานี่คือปัญหาสังเกตคำเนื้อก็หลายครับ ปัญหานี้มันเกิดมาจาก ค้างคาวนะครับ หรือ ภาคอีสานภาษาท้องถิ่นคือเอิ้นอีเจียนะครับ อีเจียแดง มันมากินนะครับ บ่าวต้าก็เพิ่งที่จะประสบปัญหาปีนี้ เดี๋ยวบ่าวต้าที่ หาวิธีแก้ปัญหาต่อไปครับ ก็เลยอยากมาแชร์ อยากมาเตือน เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งรายใหม่นะครับ ว่าให้ระวัง อันค้างคาวนะครับ มากินนะครับ ผู้ใดที่มีวิธีแก้ปัญหาดีๆนะครับ หรือป้องกันค้างคาว มากินหมากสีดา มากินฝรั่งก็ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมา เล่าเรื่องประสบการณ์ให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ